สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ ไปดูค่ะว่าขั้นตอนมีอะไรบ้าง มีปีกไก่นะคะ ประมาณสิบห้าชิ้นนะคะ ส้มใช้วันนี้ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ
Don't shoot.
แล้วก็
What's this? I think I need to kick it out.
พริก ไทยค่ะ หนึ่งช้อนค่ะ
My shoe.
น้ำตาลหนึ่งช้อนค่ะ
Ah.
ใช้มือเลยนะคะ เราขยำไก่ให้เข้ากันนิดนึง
My shoe.
เด็กฝรั่งยังไม่เคยลองค่ะ น่าจะชอบ น่าจะชอบทุกคน กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะค่ะ พอเราคนเครื่องปรุง อ่า พอเราผสมเครื่องปรุงเข้ากันแล้วนะคะ เราใส่แป้งทอดกรอบไปนิดนึงค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนพูนเลย ไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเวลาทอดเนี่ย มันอาจจะไหม้ได้นะคะ มันจะกลายเป็นไก่กรอบ คนให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ
Linen, linen cat. Linen cat. Linen
ค่ะ แล้วเราหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ เคียงโซนตรงนี้หน่อย อันนี้คือไก่ที่หมักไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองกันเลยค่ะจะไม่ใช้ไฟแรงแรงนะคะ ค่ะ ทอดไฟอ่อนนะคะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ เริ่มสุกแล้วค่ะ เหลืองสีสวยแล้ว ทอดต่ออีกนิดนึงนะคะ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ สีเหลืองสวย ใกล้สุกแล้วค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปีกไก่ทอดน้ำปลา กรอบนิดๆค่ะ เดี๋ยวจะกินกับข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็รับชมตลอดนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ